รีรันการรายงานสดจากสีลมซอยสอง เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีเกิดเหตุหญิงสาวออกอาการคลั่ง ปีนขึ้นไปบนตึก สิบสอง ชั้น และส่งเสียงดังโวยวายเจ้าหน้าที่ได้แจ้งมาพอสังเขปว่า เหตุเกิดจากทนไม่ไหวที่มีชายหนุ่มหน้าตาดีอยู่เต็มถนนแต่กลับประแป้งกันเอง ทิ้งให้หล่อนนั่งร้องไห้ที่ริมฟุตบาท ก่อนจะปีนขึ้นไปบนตึก สิบสอง ชั้น แล้วโวยวายดังกล่าวเจ้าหน้าที่และคนระแวกนั้นจับใจความได้เพียงว่า พระเจ้าสงสารชะนีบ้าง
พยาบาลสาวหน้าเลือดหลังพบแอบลักลอบขายไตของผู้ป่วยข้างละสองแสน วางแผนแอบจวกมีดขโมยไตคนไข้บนเตียง ปรากฏต้องร้องไห้หนักมากๆหลังพบเป็นบิดาตน เกิดเหตุคาร์บอมหกคันรั่วใจกลางตลาดโต้รุ่งอำเภอทุ่งดอกดาวกระจายหลังพบผู้อยู่เบื้องหลังเป็นเด็กชายวัยห้าขวบ อ้างพ่อบอกจะซื้อเมล็ดข้าวโพดให้ปลูก แม่ค้าโหดควักมีดแทงลูกสุนัขเพิ่งคลอดของร้านค้าตรงข้ามอ้างลูกสุนัขเป็นกาลกินี เป็นเหตุให้ฝนตกต้นพริกล้มตายยกแปลง ขายไม่ออก พบแล้วฆาตกรโหดฆ่าล้างครัวตระกูลเจ้าของกิจการ ถั่วงอกเผยภรรยาไม่ยอมผัดถั่วงอกให้กิน แถมต่อว่าอย่างโหดร้าย
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา เกิดเหตุนักเรียกใช้ไม้โปรเจคเตอร์จี้อาจารย์ใหญ่ นอ โรงเรียนที่ไม่ค่อยมีชื่อในย่านตัวเมือง จังหวัดเลยเหตุเพียงเพราะไม่ได้รับชุดกระโปรงนักเรียนตัวใหม่ที่ทางโรงเรียนสัญญาว่าจะให้เมื่อเปิดภาคเรียน ผู้สื่อข่าวแจ้งว่าผู้ปกครองเด็กไม่ออกมารับผิดชอบเพียงอย่างใดและได้แต่กล่าวว่าจะรายงานพระอินทร์ด้วยตนเอง สำนักงานตรวจสอบนักเรียนดีเด่นแห่งชาติพบแล้วนักเรียนหัวกะทิอันดับหนึ่งของประเทศหลังอ้างว่าตนคือไอซัก นิวตันกลับชาติมาเกิด จบข่าวในช่วงนี้ขอบคุณที่รับฟัง